วัสดีค่ะกระซิบบอกเล่ายินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ
รถกระบะ Nissan Frontier สี่ประตูนะคะ เครื่อง สามจุดศูนย์ แซด ดี ไอ ค่ะ ห้องเครื่องแบบนี้เลยนะคะทุกท่าน รถสวยพร้อมขับใช้งานค่ะ สีเดิมจากโรงงานเลยนะคะ เป็นรถสี่ประตูดอกยางหนาๆค่ะ พร้อมลุยพร้อมขับนะคะ ราคา หกหมื่นเก้าพัน บาท เกียร์ธรรมดากระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้าทั้งสี่บานค่ะ ปรับข้างไฟฟ้านะคะ พวงมาลัยเป็น power ค่ะทุกท่าน รถสมรรถนะดีนะคะ วิ่งได้สบายค่ะ เครื่อง สามพัน ซีซี ดีเซล สนใจดูรถได้แถวสามโคกปทุมธานีนะคะ หรือต้องการคุยรายละเอียดเพิ่มเติมตรงไหนสามารถโทรไปหาผู้ขายกันได้ค่ะ ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนี้เช่นกัน โทรคุยกันโดยตรง นัดหมายไปดูตัวจริงด้วยตนเองค่ะ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองนะคะ แอดมินเพียงนำเสนอเบื้องต้นเท่านั้น สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ